สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ หมอดูโหรดังออกมาเตือน ดวงเมืองร้อนระอุ ทักษิณกลับบ้าน ตกดวงมรณะ ดวงชะตาเข้าจุดดับ น่าเป็นห่วง ถึงขั้นเสียบ้าน เสียทรัพย์สิน และคนรัก ท่านผู้ฟังครับ เรียกว่าเป็นข่าวใหญ่ของการเมืองไทยในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ เกี่ยวกับอดีตนายกรัฐมนตรี นายทักษิณชินวัตร โดยคุณทักษิณชินวัตรได้เดินทางกลับมายังประเทศไทยแล้ว ซึ่งก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา ทั้งฝั่งที่ยินดีสนับสนุน และฝั่งที่เป็นกังวลไม่สนับสนุน แล้วก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ ถึงการกลับมาครั้งนี้ของคุณทักษิณ ว่าสรุปแล้วทิศทางการเมืองจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน แล้วการกลับมาในครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทย กับ สิบเอ็ด พรรคร่วมที่ไม่มีก้าวไกลหรือไม่ ครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจกันเลยทีเดียว โดยคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ลูกสาวคุณทักษิณ ได้บอกก่อนหน้านี้แล้ว ว่าเช็คดวง เช็คฤกษ์งามยามดี การกลับมาของคุณพ่อแล้ว ว่าเป็นวันราชาโชค เป็นเรื่องที่ดีแล้ว ยี่สิบสอง สิงหาคม แต่พอหลังจากนั้นก็ได้มีหมอดู มีชินแส มีโหราจารย์ชื่อดังของเมืองไทยและหลายท่าน ออกมาทำนายทายทัก มาดูกัน ดูถึงดวงคุณทักษิณ ว่านับจากนี้ดวงของคุณทักษิณ หลังกลับมาเมืองไทยวันนี้ว่าดวงตกอยู่ในมรณะ ไม่ได้ดูเองนะครับท่านผู้ฟัง อาจารย์พินโยพงษ์เจริญครับ ท่านเป็นนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ออกมาทำนายดวงคุณทักษิณชินวัตรที่ท่านได้เดินทางกลับประเทศไทย โดยบอกเลยนะครับว่า ดาวพฤหัสบดีจะให้โทษ ไม่ดีกับดวง จะมีปัญหา เกิดการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วน มีอุปสรรคทั้งเรื่องกฎหมายและสุขภาพ ครับ จากกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรม ระบุว่าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกา ณ ดอนเมือง จะไปรับคุณพ่อทักษิณค่ะ และต่อมาก็มีรายงานข่าวสำนักข่าวต่างประเทศอีก อ้างอิงการให้สัมภาษณ์ของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ที่ช่วงหนึ่งระบุถึงวันที่จะเดินทางกลับประเทศไทย ว่ามีคนไปดูฤกษ์ยามให้ เป็นวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เขาบอกว่าเป็นวันดี ตามที่ปรากฏเหตุการณ์ไปแล้วนั้น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมา อาจารย์ภิญโญพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านเดลินิวส์ถึงเกณฑ์ฤกษ์ยามวันดังกล่าวนี้ในภาพรวมไว้ว่า สุริยคติการ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบหก จันทรติการ ตรงกับวันอังคารขึ้นหกค่ำเดือนเก้า ปีเถาะ เบญจศก จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ทิศที่เป็นมงคลคือทิศตะวันตก ทิศอัปมงคลคือทิศตะวันออก สีประจำวันคือสีชมพู สีสิริมงคลคือสีเหลือง สีน้ำตาล สีอัปมงคลคือสีขาว สีงาช้าง ราศีดวงสีสถิตคือราศีเมษ ราศีดาวกาลีสถิตคือราศีตุล ซึ่งในวันนี้ช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ห้ามทำการมงคล อย่างไรก็ตามครับ สำหรับช่วงเวลา สองนาฬิกาสี่สิบสามนาทีถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา ดาวจันทร์เสวยสวัสดินักษัตริย์ฤกษ์ที่สิบห้า ประกอบด้วยเทวีแห่งฤกษ์ โดยเทวีหมายถึง สตรีผู้มีฐานะและตำแหน่งสูง ขณะที่ช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาถึง สองนาฬิกาสี่สิบสามนาที ดาวจันทร์เสวยจิตรานักษัตรฤกษ์ที่สิบสี่ ประกอบด้วยเบสิโยแห่งฤกษ์ หรือเทสาตรีแห่งฤกษ์ โดยเทสาตรี แปลว่าข้ามถิ่น หมายถึงฤกษ์พ่อขาข้ามถิ่น ครับ สำหรับดวงชะตากำเนิดของนายทักษิณชินวัตร ทางนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เคยชี้ไว้ว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เวลาประมาณเที่ยง วันเกิดตรงกับแรม หนึ่งค่ำ เดือนเก้า ปีฉลู ดาวประจำตัว คือดาวพุธ โดยลัคนาอยู่ราศีกัน เสวยเทสาตรีฤกษ์ ที่หมายถึง พ่อค้าข้ามถิ่น ซึ่งในส่วนของวันเกิดนั้น เกิดวันอังคาร และหากดูกันที่ดวง ภาพรวมวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร เมื่อเทียบเคียงกับกรณีของทักษิณแล้ว ก็นับว่ามีประเด็นเด่นๆที่น่าจับตา คือวันอังคารทับวันเกิด ต้องระวังของร้อนและของแหลมคม ต้องออกแรงมากกว่าปกติ ต้องปรับความเข้าใจของคนรอบข้างให้ดี แต่กระนั้นก็จะมีความดีความชอบ จะโชคดีได้ลาภ และการเจรจาจะประสบความสำเร็จ จะมีการเดินทาง ถ้ากลับมาประเทศไทยช่วงนี้ ยังไงก็ไม่ดีเหมือนที่เคยทำนายไว้แล้ว เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในภพที่แปด ของดวงชะตากำเนิด คือภพมรณะ ซึ่งแปลว่า พลัดพราก แปรสภาพ เปลี่ยนแปลง สรุปก็คือดาวพฤหัสบดี จะให้โทษไม่ดีกับดวงทักษิณ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับหุ้นส่วน หรือคู่สัญญา อีกทั้งยังมีจุดสำคัญอีกจุด คือดาวเสาร์ที่เล็งดาวเสาร์เดิม และยังเล็งดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูเก่า เพราะฉะนั้น เรื่องเก่าๆหรือสิ่งที่ทำไว้แต่เดิม จะเป็นอุปสรรคปัญหา เกิดความทุกข์ระทม มีปัญหาเรื่องกฎหมาย และระวังสุขภาพ โรคเก่าจะกำเริบ อย่างไรก็ตามครับ ก่อนหน้านี้ อาจารย์ภิญโญ เคยทำนายดวงชะตาคุณทักษิณชินวัตร ตั้งแต่ตอนที่จะมีกระแส ว่าจะกลับประเทศไทยช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว โดยให้สัมภาษณ์ทางทีมข่าวสกู๊ปเดลินิวส์เอาไว้ว่า ช่วงต้นเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเกณฑ์ในทางโหราศาสตร์ที่สำคัญที่น่าจับตาคือพระราหู เนื่องจากราหูอยู่บนท้องฟ้าตรงราศีเมษ กลุ่มดาวพฤหัสบดี และในดวงกำเนิดของคุณทักษิณ ราหูสถิตตรงราศีมีน ขณะที่ในดวงเมืองราหูอยู่ตรงราศีมีน ในดวงพระฤกษ์ของเสาหลักเมือง ก็อยู่ในราศีมีน และอีกหน่อยพระราหูจะย้ายราศีจากเมษสู่มีน ฉะนั้น ราหูจะทับราหู หากย้อนดูปีที่ราหูทับราหู คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สมัยรัฐบาลคุณทักษิณถูกยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน เมื่อพระราหูจะโคจรครบรอบ สิบแปด ปี ตามวัฏฏะราหูก็หวั่นๆว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายซ้ำรอยเก่า จากรัฐประหารยึดอำนาจ หรือการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญสำคัญ เพราะราหูซ้ำวัฏฏะเดิมตรงราศีมีน ซึ่งก็สอดคล้องกับดวงคุณทักษิณและดวงเมือง ถ้าถามถึงดวงคุณทักษิณยังไม่ดีนัก ต้องรอให้ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าราศีพฤษภก่อน สถานการณ์จึงจะปลอดโปร่งขึ้น เพราะพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนพันธุ แปลว่าบ้านเก่า ครอบครัวเก่า และยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ แปลว่าคู่ครอง ตอนนี้อยู่ในมรณภพ ฉะนั้นก็จะยังพลัดพรากจากบ้านเก่า แม้ว่าจะวางแผนเตรียมรับมือกับเหตุการณ์หรือปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ตาม แต่ดวงยังไม่ค่อยจะดี กลับมาแล้วจะเกิดปัญหา และความวุ่นวายที่คาดไม่ถึง ล่าสุดหมอลักษณ์ฟันธง หรืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ ก็ได้ออกมาพูดถึงดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรเช่นกัน โดยบอกว่าดวงชะตาในช่วงนี้ หากอยู่ไกลบ้านจะปลอดภัย เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี แต่หากกลับมายังประเทศไทย อาจจะเข้าจุดตาย แต่ดวงชะตาน่าเป็นห่วง ถึงขั้นเสียบ้าน เสียทรัพย์สิน และคนรัก โดยอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศ เผยดวงครึ่งปีหลัง สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในราศีนั้นคือราศีกัน ซึ่งเป็นราศีของอดีตนายกทักษิณชินวัตร โดยได้บอกว่า ราศีกัน ดวงชะตาจะเป็นดวงมรณะ แล้วก็ได้บอกว่าการนำเรื่องคุณทักษิณมากล่าวนั้น ไม่ได้หมายความว่าจะนำมาเป็นเรื่องการเมือง แต่มีประเด็นให้เห็นให้บ่งชี้ให้เข้าใจว่าคนที่เป็นโหร ก็ยังบอกว่าราศีกัน ถ้าตอนนี้ไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนั้น จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี แต่ถ้ากลับมาอยู่ในเมืองในประเทศแล้ว จะมีภัยน่าเป็นห่วง คือมีดวงใหญ่ที่เป็นคนสาธารณะ ที่เขารู้กันทั่ว ว่าท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเกิดราศีกัน มันมีเหตุเพศภัยแล้ว จะเดินมาหาจุดความตาย ตามดวงเกณฑ์ตามดวงชะตา ในดวงมีเหตุที่ดาวพฤหัสบดีจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา คุณทักษิณก็อยู่ราศีนี้ ที่พูดไม่ได้หมายความว่าจะเอาเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้อง แต่มันมีประเด็นให้เห็นให้ได้ชี้ให้ได้เข้าใจว่า คนที่เป็นโหรและมีความเป็นธรรมมีหลักวิชา จะต้องรู้ว่าในเวลานี้ ชาวลัคนาราศีกัน จะมีภัยจากงานเดิมจากที่อยู่เดิม หมายถึงแหล่งเกิดกำเนิดตน แปลว่าคนที่เกิดราศีกัน ถ้าวันนี้นั้นไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดน จะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี ถ้าเกิดกลับมาอยู่ในเมืองในประเทศไทย ก็เข้าจุดตายน่าเป็นห่วงน่ากลัว ผมไม่รู้ว่าใครดูดวงให้ท่านอดีตนายกให้กลับมาหาที่ตาย อย่างพี่ฟองสนามกับผมก็เห็นตรงกัน ว่าจรเป็นมรณะ ตั้งแต่ปีนี้ถึงเมษายนปีหกเจ็ด เข้าเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ ที่เรียกว่าเป็นดาวเคราะห์ ที่เรียกว่าพินทุบาท เรียกว่าร้อนนิรันดร์ ร้อนจุดไฟนรกโลกันเผาไหม้ เข้าเกณฑ์ดังที่ว่า ห่างไกลและพลัดพรากจากคนรัก สูญเสียบ้านทรัพย์สิน สูญเสียอิสรภาพ ไปไกลเสียพ้นเคราะห์พ้นทุกข์ ไปไกลเสียก็ดีแล้ว คิดกลับมาจะมีภัย ครับส่วนดวงชะตาของคุณสุเทพเทือกสุบรรณ วันที่ยี่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา ก็ได้ขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญา ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ตามที่ศาลกำหนดนัดฟังคำพิพากษา ชั้นวินิจฉัยอุทธรณ์ คดีทุจริตโครงการก่อสร้าง โรงพักทดแทนแฟลตตำรวจนั้น ทางอาจารย์พินโยทำนายว่า คุณสุเทพเทือกสุบรรณ เกิดเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คือเกิดเดือนเดียวกันและปีเดียวกันกับคุณทักษิณชินวัตรโดยห่างกันแค่สิบเก้าวัน เพราะฉะนั้น ก็จึงจะมีจุดหรือเหตุการณ์คล้ายๆกัน ดวงของคุณสุเทพ ก็มีเสาเล็งเสา คือปัญหาจากเรื่องเก่าๆ จะทำให้เกิดโทษทุกข์ทั้งกายและใจ หรือสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งตามตำราโหรบ่งบอกว่า ดวงชะตาทั้งสองคน คือคุณสุเทพและคุณทักษิณ ช่วงนี้ห้ามเดินทางไกลๆ จะเกิดปัญหาทับถม ผู้ใหญ่จะให้โทษ และถูกกฎหมายลงโทษ อาจารย์พินโยได้กล่าวไว้ ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังนะครับ
อนาโปโหติคันติโก ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจของบุคคลอื่น ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ